คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้แน่นอนค่ะว่าชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็แห่ชี้เป้าในเรื่องของนักร้องฮิปฮอปคนหนึ่งถูกเมียจับได้ว่าซุกเมียน้อยคุณผู้ชมคะแต่ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งคือพีคมากค่ะบอกว่าเคยเห็นเหตุการณ์มาแล้วด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็จับตามองกับประเด็นนี้นะคะเรื่องราวของในวงการบันเทิงที่ต้องบอกว่าตามเผือกตามสืบกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะมันเป็นเรื่องในครอบครัวของนักร้องฮิปฮอปคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดังด้วยอินดี้ด้วยโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคะมีภรรยาระดับนางเอกช่องน้อยสีค่ะทำตัวเป็น Family Man รักลูกรักเมียแต่พฤติกรรมเนี่ยเวลาอยู่นอกบ้านคือต่างกันฟ้ากับเหวเลยค่ะแล้วก็ไม่แปลกเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าสมัยเรียนสมัยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าชู้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ล่าสุดนักร้องฮิปฮอปคนนี้ดันโป๊ะแตกไม่รู้อีท่าไหนค่ะคือไปโป๊ะแตกเรื่องซุกเมียน้อยแล้วเมียจับได้เมียบอกว่าอืมนี่นี่แน่นอนค่ะว่าเถียงไม่ได้เลยค่ะแก้ตัวไม่ขึ้นเลยหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะชาวเน็ตที่รู้ก็เลยเข้ามาเดากันยกใหญ่เลยนะคะกับคำใบ้ของนักร้องฮิปฮอปรายนี้ว่าเป็นใครโดยมีคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะบ้างก็บอกว่าเพลงวิบวับวิบวับหรือเปล่าหัวหน้าแก๊งนางฟ้าแน่เลยฉันสอบผ่านเลยข้อนี้เปิด TikTok มาเจอเมื่อกี้เลยแฮชแท็กวิบวับวิบวับนอกจากนี้ค่ะยังมีคอมเมนต์ที่โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะแล้วก็ชาวเน็ตแตกตื่นกันมากคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าเพื่อนสามีฉันเนี่ยเคยรับจ็อบเป็นช่างซ่อมอาคารอยู่ที่คอนโดแล้วก็เคยเห็นเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อหรอกเถียงกับผัวว่าอืมจะบ้าหรอไม่จริงหรอกเขาดูรักครอบครัวเขาจะตายหลังจากนั้นค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาถามคำใบ้กันเพียบเลยนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยคือคู่ไหนกันแน่เอาเป็นว่านักร้องฮิปฮอปคนนี้จะเป็นใครคนที่อยากรู้เนี่ยต้องรอติดตามเพราะเชื่อว่าอีกไม่นานคำใบ้จะผุดออกมาแล้วก็เดากันง่ายอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทางภรรยาจะยอมให้เป็นข่าวหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ